ผอ.บี้
ครับผม
สิไปใส่
เปิดสารคามครับผม
ไปอีนี่สบอเทอร์นี่
ไปตัว
ฮัลโหลลุงโทมัส Good morning.
Morning.
Guten Morgen.
สวัสดีค่ะ
สารคามติ
ครับ
ไปล้อมผ้าเลยเธอ
ฮะ
ล้อมผ้า
ไปล้อมผ้าเบิ้งหมาตัวนี้
เออ
หมายความว่าสิเบิ้ง
โทมัส โทมัส 5 บาทเนาะ ticket 5 บาทหรือ 3 บาท
เบิ้งหมาตัวนี้บอก
20 บาท
20 บาท
20 บาท
โอ้แพงโพด
เวลาจะไปสารคามกันพี่นิ่มก่อน
ครับ
วันนี้วันที่
วันที่ 6ครับผม
โอ้ย
16เมื่อวานนี่
17
17 18เนาะเดินทางมาสารคามก่อนเพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่สารคามดากะ
อำเภออย่างนะอำเภอ
อำเภอวาปีปทุม
จังหวัด
สารคามตัว
อืม
เออ
ครับผม
ไปผอ.บี้ไปสองมือค่ะ
ครับ
เดินทางวันนี้ก็สิไปฮอดบ้านประมาณช่วงบ่าย
ครับ
18มื้อนก็อยู่แต่ว่า19สิออกเดินทางสวยๆ
ครับ
ไปที่ทุ่งนาไอจอนนี่มือปราบค่ะที่อุบลราชธานีค่ะ
ครับผม เวลาไปยุ่งพญายากคนนะลูกเด้อ
ครับผม
ไปทาพ่อ
คือ
จีน
คือยังก่อน
จีน
เออ
บักลาหิวเข่าวบักลากินเข่าวไปเนี่ย ถามเขาเศร้า
อยู่แล้วไป
กินแล้ว
กินแล้วนะโทมัส
ไปอยู่นะ
200 กิโลมาจอดเด้
ห้ามจอดห้ามยากห้ามขี่
เออ
5 ชั่วโมง
โอเค
5 ชั่วโมง
เออ ไม่พูด
ห้ามเติมรถห้ามเติมรถพร้อม
ห้ามเติมน้ำมันรถพร้อม
ห้ามเติม
ห้าม
ไม่ไป7-Eleven นะ
ไป
ไป
เดี๋ยวห่อของเดียวไปน้ำเลย
เออ
ถ้าเกียร์ไปยังทาง
ขี่ย่อยมันแล้ว แม่ว่าจอดเด้กันโวยวายแม่
บักลาเครื่องกระเป๋ากระสอบก็บอกกระเป๋าคลากไป
หัวหัวบีไปประตูละไปเลยไปประตูละไปกันละ
สิบกี่หอดพ่อบ่
สนอก
ผมก็อยากตัดผมก่อนมา
อุ้ยพ่อ
ฮะ
มันลอยไปมาดิ
โอ้ยอย่าว่ารอสนักคือหวกแงงนี่
เอา
มันโลคือกล้วยนี่
อีพ่อพี่เค้กลอยอยู่เด้
อันผ้านอนวัดวันนี้นี่ผ้านอนวัดบ่
ก็ว่าจังซั่นล่ะเพราะว่าบ่จะไกลจากวัดปานใด
เออมึงผีหลอกกันแล้วบ่
มีสามวัดนะเธอ มีวัดบ้านวัดป่าวัดบ้านสองวัด แต่วัดป่าวัดหนึ่ง
เออ
คือว่าสินอนโรงพักใกล้ๆโรงพักบ่ไกล
ไปโรงพักโรงพัก
เออ <laughs> บ่ไกลจากโรงพักวอม เจอกันได้เด้อค่ะผอ.บี้ที่บ้าน NCC บ้านตาแดงย้ายใจ เดี๋ยวพี่ฟ้ารออยู่ ทุกคนรออยู่ ใครอยากเจอผอ.บี้ FC แฟนคลับทั้งสารคามแถวบรรณคา มาเจอผอ.บี้ได้เด้อค่ะ บัตรบ่แพงค่ะ20 บาท <laughs> รอบ
ไปสารคามนะฮะกับแม่นิ่มก่อนนะครับเพื่อเดินทางนะครับผม
เดินทาง
พ่อสิไป19ตอนเช้า
เออ
ฮอดสีบางไม้ก็สิไปหาอาจารย์ปองเลย
ครับพ่อ
เอาเราไปน้ำบ่
ก็เบื้องก่อนถ้าเราวางหันเราวาง19ก็สิเราไป20
เออเออ
เพราะว่าคำสั่งหลวงพี่ออกมาแบบนี้
อ่า
ครับผม จวดจวด
เจอกันจวดจวด
แม่นั่นกับพี่นี่ยังนั่นกระเป๋ายังนี่แหละนะพอ
พ่อมีระเบิด
ระเบิดครับพ่อ
มีระเบิด
บอกไปตะถีบลงจากรถแต่นี่ระเบิดกันนะ
มีระเบิดนิวเคลียร์ปืน
แฮปบอม
พ่อพ่อพ่อครับ มีงู มีงูพ่อ
อันบ่
มีงู งู
เอานี่ใส่ไว้ในนี่เด้อ ห้ามเสีย
ห้ามเสีย ห้ามเหี่ย ห้ามหาย
ห้ามเหี่ย ห้ามหาย ถ้าหาย
มันสิตก
ถึก
ตีน
เออ
เดินทางสู่จังหวัดมหาสารคามครับ เพราะว่าต้องเดินทางก่อนพี่น้องบ้านเฮานะฮะ
จ้ะ
อย่าดื้ออยู่นำเพิ่น เข้าใจบ่ อย่างงอแงก็อยู่กับพ่อ
พ่อปะ
อยู่กับพ่อ ถืกตีนนี่ผมถืกค้อนนะ กูสิบอก
พ่อ ไอ้เจ้าค้อนในกันพ่อนี่
ถืกตีนบ่เจ็บเด้ บ่เจ็บเด้ ถ้าถืกค้อนนี่แตกเลยเด้
อีพ่อ ค้อนกับตีนค่ะพ่อ ฮะ ค้อนนี่ ค้อนกับตีนนี่ ตีนต้องแพ้พ่อ
บักลาเอาหยัง
ค้อนนี่ตีนฟาดขาพ่อ ค้อนนี่ ตีนกับขา เข้าใจปะ
โอ้ย มึงดิ
ตีน มึงก็มาดิฮะ
กี่วัน
กี่วัน
กับบี้
กับบี้ 2-3 มื้อพุ่นแหละ
โอ้โห